น้องๆ คนไหนที่ถามหาหน้ากากแบบเท่ๆนะครับ วันนี้มีมาให้กัน 1 ชิ้นนะ กับตัวนี้เลยครับ Green Demonic Mask นะครับ และเมื่อเราใส่นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะทุกคนสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาใหม่จาก map ของ Play For UGC นะครับ และคลิปนี้นะครับจะแจกแต้มโค้ดเนี่ยจำนวน 2,000 แต้มด้วยกันนะก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูราคากันเลยครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ Get UGC เลย และไอเทม Green Demonic Mask นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 930,000 แต้มนะครับทุกคน แล้วตอนนี้ยังมีเหลืออยู่นะครับถ้าใครเก็บแต้มพอแล้วเนี่ยมาซื้อกันได้เลยนะครับ และวิธีการเก็บแต้มใน map นี้นะครับให้เราเนี่ยปล่อยตัวทิ้งไว้ได้เลยนะครับ และเมื่อเวลานับถอยหลังถึงศูนย์แล้วเนี่ยเราจะได้ไปเลยนะครับ 5,000 แต้มนะ และขั้นตอนในการเติมโค้ดของวันนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยไปที่ร้านขายปลาตรงนี้นะครับและกดที่คำว่า redeem code นะ ตรงนี้นะครับจะขึ้นหน้าต่างเนี่ยมาให้เราใส่โค้ดกันเลย และโค้ดในวันนี้นะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยพิมพ์ตามข้อความในนี้เลยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าอ่านว่าอะไร และโค้ดตัวนี้นะครับจะได้แต้มทั้งหมดเนี่ยจำนวน 2,000 แต้มด้วยกันสำหรับคลิปในวันนี้นะครับขอกำลังใจจากน้องๆเนี่ยคนละ1ไลค์ด้วยกันนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน